เอาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลงคลิป เอลงสคริปต์นะครับ เอ่อขอต้อนรับช่องใหม่นะครับ ช่องแก้มนะครับ เดี๋ยววันไหนผม เอ่อเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนลงสคริปต์นะครับ โปรนี้ก็จะเป็นโปรอ่านินจานะครับ สามารถไปดูใน YouTube ได้นะครับ โปรนี้ก็จะเป็นโปรของ นินจานะครับ สามารถโหลดได้ใน อ่าใน Google ได้นะครับ แล้วก็ดูในคลิปได้นะครับ อันนี้เป็นตัวรันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรไออันนี้ก็จะเป็นสคริปต์นะครับ อันนี้เป็นช่องแรกของผมนะครับ ผมเพิ่งลง ลงคลิปแรกก็เป็นลงคลิป อ่า ลงคลิปสอนนะครับ อันนี้ผมจะลองใส่ให้ดูนะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้เลย เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น status นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อันนี้ช่วงเวลาที่เล่น ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ ชื่อผู้ใช้ก็เป็นชื่อผมนะครับ อ่า อ่า สถานะก่อรับก็สีแดงนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร status อันนี้หน้าหลักเลยนะ อันนี้ฟาร์มเลเวลฟาร์มอะไรนี่ครับ เอาไว้ เล่นปกติแล้วเราตอนเราแบบขี้เกียจเราก็ใช้นี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฟาร์มเกาะไอฟาร์มกล่องบินเก็บ อันนี้ก็จะ ฟาร์มกล่องเร็วเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็จะอันนี้ไอสองตัวเนี้ย คือ ผมเคยใช้มาแล้วนะครับ ผมแนะนำให้กดตัวแรกเลยนะ ถ้ากดอันที่สองมันจะเร็วแล้วมันจะ error code สองหกเจ็ดขึ้นมานะครับ อันนี้มันก็จะไม่แนะนำเลยนะอันที่สอง ส่วนอันอันต่อไปนะครับ auto ทะเล ทะเลที่สามเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมข้ามไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะแบบ หาดาบเรนโกคุหาอะไรอย่างนี้นะ อ่าหาอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะมีที่ลง dungeon ด้วยนะ จุดลง dungeon ด้วยโปรเนี่ยแหละ สคริปต์อะไรเงี้ย เราเลือก dungeon นะครับ จะมีหลายหลายผลเลยว่าเราจะ ลง dungeon ผลอะไรนี่ อันนี้ก็จะเป็นผลปีศาจสามารถดึงผลปีศาจได้ อ่ะ ผมดึงผลปีศาจแล้ว ผมได้ผลยางยืดนะ มีดึงผลปีศาจด้วยนะ อันนี้ผมก็มีแล้วผมวางไว้ก่อนแล้วกัน นะ มีคนทิ้งผลไว้นะครับ สามารถดึงได้นะ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มผลปีศาจนะครับ สุ่มผลปีศาจได้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็จะเปิดร้านค้าผลปีศาจนะครับ นี่เลย อ่า มันมาแล้วนะครับ ไอ้สต็อก มีสต็อกอะไรบ้างเนี่ย โมจิไม่เข้านะ ผมกำลังจะซื้อผลโมจิอยู่เลย อ่า เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการอันนี้กัน การ โหลดสคริปต์นะ ไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับ อ่าผมก็เข้ามาหน้านี้เลยนะครับ เป็นช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ของ อ่าตัว V เลยนะครับ สคริปต์ตัว V นะครับ ไม่ต้องหาคีย์เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเป็นมีเมนูภาษาไทยได้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหานะเลยนะครับ ให้กดไปที่ตรงนี้ครับ อันนี้ใช่เปล่า อันนี้ไม่น่าจะใช่ เดี๋ยวผมกดไปที่ตรงนี้ครับ กดไปที่คอมเมนต์ตรงนี้เลย คอมเมนต์ กดปุ๊บ แล้วก็กดอ่านเพิ่มเติมนะครับ กดไปที่สคริปต์ตัวนี้เลย โอเคนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะ กดไปที่สคริปต์ตัวนี้เลย กดไปที่เอ่อ Google Chrome นะครับ Google Chrome กดเข้ามาในหน้านี้ปุ๊บนะครับ เข้ามาใน Google Chrome แล้วก็กดตัวนี้เลยไอ้ไอ้สองตัวนี้เดี๋ยวผมสอนนะครับ กดไปที่ YouTube ก่อนเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ให้เรากดติดตามนะครับ กดติดตามปุ๊บ เราก็กดออก กดออกปุ๊บแล้วให้กดตรง Facebook ตรงนี้เลย กดปุ๊บนะครับ เราก็เข้ามาหน้านี้เราก็กด ตรงนี้ออกเลย แล้วก็เข้ามาหน้านี้นะครับ มันก็จะโหลดแล้วเรียบร้อย ปุ๊บเราก็กดตรงนี้เลย โอเค ปุ๊บ อ่ากดไปที่ Google Chrome หรือตรงไหนก็ได้นะสองตัวนี้ ผมกดที่ Google Chrome แล้วกัน อ่า จะเจอตัวนี้นะครับ อ่า ผมไม่ดาวน์โหลดแล้วกัน เพราะว่าผมมีแล้วนะครับ สำหรับใครที่ อ่าอยากหาสคริปต์นะครับมันกดเข้า Google ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็กดคัดลอกแล้วก็เข้าไปในเกมเลย นินจาอย่างนี้นะครับ แบบโปรตัวอื่น โปรตัวรันอื่นก็ได้นะ ใส่ได้แบบหลาย ตัวรันเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะเอ่ออันนี้ด้วยนะ สอนโหลด นินจานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ